ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารักนะคะ จากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ เกเรหายไปนานหลายวันนะคะ ไม่ได้ทำคลิปให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันฟินๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ นางฟ้าแรนดอมได้เปิดไพ่ไว้ทั้งหมด สิบ ใบนะคะ สองสำรับ สำรับละ ห้า ใบ วันนี้เป็นเรื่องราวความรักของใคร เกี่ยวกับเรื่องราวอะไร เรามาฟังกันเลยค่ะ วันนี้นางฟ้าแรนดอมจะไม่คิด topic ใดๆเลย ให้ไพ่เล่าเรื่องเลยนะคะ เราจะเริ่มใส่ energy ตั้งแต่ไพ่ใบแรกจนถึงไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ค่ะ แรนดอมนี้ของใคร เรามาฟังกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Cups นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณกำลังคิดทบทวนเรื่องราวในอดีตบางอย่างที่ผ่านมาว่า ที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวอะไรมาบ้าง คุณแบบต้องเผชิญสิ่งไหนมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ฟังผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังคิดว่าแบบที่ผ่านมาถ้าหากว่าเราได้แบบว่าจบสิ่งไม่ดีไป เราก็ขอเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง ตอนนี้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราจะโฟกัสคือตัวเราเองมากกว่าโฟกัสผู้คนรอบข้างหรือว่าโฟกัสคนอื่น เราทำเพื่อคนอื่นมามากแล้ว ต่อไปเราขอทำเพื่อตัวเองบ้างค่ะ ใบแรกออกมาคือ คุณผู้ฟังตัดทิ้งสิ่งไม่ดี แล้วก็สิ่งที่ทุกข์ใจ สิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจออกไปจากชีวิตนะคะ ตอนนี้คุณผู้ฟังมองว่าความรักถ้าหากว่าเรามีหรือว่าแบบมีใครมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เรา คุณผู้ฟังมองว่าถ้ามันไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน ไม่ ไม่ดีเหมือนอดีตที่ผ่านมา ขออยู่กับตัวเอง ขออยู่ด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ ใบที่สองนะคะ Eight of Swords ไพ่หนึ่งดาบ ตอนนี้คุณผู้ฟังมองว่าหากแม้นว่าใครหรือว่าเรื่องใดๆเข้ามาในชีวิตคุณผู้ฟัง ทำให้คุณผู้ฟังเจ็บปวดทุกข์ใจ คุณผู้ฟังเชิดใส่พร้อมที่จะแบบว่าเดินหน้าอยู่กับสิ่งดีๆ แล้วก็ตัดออกทันที ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเจ็บปวดทุกข์ใจใดๆก็แล้วแต่คุณผู้ฟังมองว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วทุกอย่างเริ่มใหม่ได้เสมอ สิ่งไหน บุคคลไหน อาชีพไหน การงานเพื่อนรอบเพื่อนร่วมงานสังคมหรือว่าคนในครอบครัว หากแม้นว่าใครที่ทำให้คุณผู้ฟังไม่สบายใจ คุณผู้ฟังปล่อยวางค่ะ ตอนนี้คุณผู้ฟังมองว่าไม่เป็นไรนะ การปล่อยวางอยู่กับตัวเองคือเป็นการเยียวยาความรู้สึกแย่ๆ สิ่งแย่ๆ ที่ดีที่สุดตอนนี้ค่ะ คุณผู้ฟังได้แต่ทำใจแล้วก็ปล่อยวางปลงนั่งสมาธิแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้อไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะเธอ คุณผู้ฟังเก่งนะคะ เด็ดเดี่ยวหนักแน่นมากๆเลยค่ะใบที่สามนะคะ King of Cup ค่ะ ตอนนี้หากแม้นว่ามีใครเข้ามาหรือว่าแอบชอบแอบปลื้มแอบอยากจะขายขนมจีบให้คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังก็แบบไม่ ไม่ปิดกั้นตัวเองค่ะ รู้สึกว่าแบบถ้ามีใครที่แบบว่าพอดีหรือว่าดีพอหรือว่าคู่ควรกับคุณผู้ฟัง และคุณผู้ฟังก็แอบรู้สึกว่าเออถ้าหากว่ามีใครสักคนที่มาทำสิ่งดีๆให้เราบ้าง ทำให้เราลืมเรื่องที่ไม่สบายใจหรือว่าหยิบยื่นสิ่งนั้นสิ่งนี้คุณผู้ฟังบ้าง คุณผู้ฟังมองว่าพร้อมเปิดใจแล้วก็อ้าแขนรับเสมออะไรที่เป็น toxic ไม่สบายใจไม่เอาอะสำหรับอนาคตหรือว่าหลังจากวันนี้ไปคุณผู้ฟังมองว่าขอแค่ใครสักคนที่ทำให้เราสบายใจมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งใดๆที่เขาให้มา ถ้าทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขยิ้มได้ คุณผู้ฟังก็พร้อมที่จะให้คนคนนั้นเข้ามาในชีวิตได้เสมอและตอนนี้ก็เหมือนมีคนที่แบบแอบชอบแอบปลื้มแอบแบบอยากขายขนมจีบแล้วก็อยากจะ take action กับคุณผู้ฟังนะคะ เขาอาจจะซุ่มอยู่ในโลกออนไลน์ ซุ่มอยู่ในที่ทำงาน ซุ่มอยู่ในสถานที่เรียน หรือในมุมมืดใดสักแห่ง แต่เขารู้ว่าช่อดอกไม้ที่อยู่ในมือเขาหรือว่าหนึ่งความทรงจำความรักความรู้สึกดี เขาพร้อมที่จะหยิบยื่นให้คุณผู้ฟังแล้วนะคะ ใบที่สี่นะคะ คุณผู้ฟังคิดถึงนางฟ้าแรนดอมบ้างไหมคะ ใบที่สี่ King of Wands คนคนนี้นะคะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณผู้ฟังจะเป็นคนที่แบบว่าเก่งเรื่องการงาน แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าโลกส่วนตัวสูงเข้าถึงยากลึกลับนิ่งเงียบ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆ ถ้าหากเขาเลือกแล้วว่าเขาจะเดินหน้าจีบหรือว่าชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณผู้ฟัง เขาพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ได้อยู่ในชีวิตคุณผู้ฟัง King of Wands คนนี้เป็นคนที่แบบว่ามุ่งมั่นชัดเจนในความสัมพันธ์ แล้วก็เก่งเรื่องหน้าที่การงานหน้าตาดีและที่สำคัญเป็นคนที่แบบหากแม้ว่าคุณผู้ฟังให้โอกาสเขา เขาจะดูแล take care support คุณผู้ฟังได้นะคะ ดูสิ ขนาดแบบว่าสิงโตเสือ lion อยู่ข้างหลังเขายังไม่กลัวเลยก็มาเถอะอะไรเงี้ย พร้อมที่จะแบบว่านะไล่ฟาดฟันเพื่อแบบที่จะให้แบบคุณผู้ฟังมีความสุข อุปสรรคใดๆที่จะผ่านเข้ามาหรือทำให้คุณผู้ฟังกับเขาแบบต้องเจอปัญหาใดๆก็แล้วแต่ เขาพร้อมที่จะฟาดฟันทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คุณผู้ฟังได้เป็นที่หนึ่งในหัวใจเขานะคะ ใบที่ห้านะคะ อือหือ Knight of Pentacles คนคนนี้นะคะที่จะเข้ามาหยิบยื่นความรักความชัดเจนให้คุณผู้ฟังเขามองอนาคตแล้วก็วางแผนไว้แล้วว่าหากแม้ว่าเขาจีบหรือว่าคุณผู้ฟังเลือกเขา เขาจะทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขตอนนี้เขาขยันมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำงานเพื่อที่จะแบบว่าทำให้คุณผู้ฟังได้ในสิ่งที่คุณผู้ฟังต้องการที่ผ่านมาเขาอาจจะนิ่งเงียบเฉยไม่ค่อยโรแมนติกไม่ค่อย take action ใดๆแต่ว่าตอนนี้ขอให้คุณผู้ฟังรู้ว่า Knight of Pentacles คนนี้หรือว่าตัวคุณผู้ฟังที่มุ่งมั่นกับการทำงานหน้าที่การงานเพื่ออนาคตนั้น เป็นอะไรที่จะได้ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าอนาคตเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินหรือว่าการแบบสื่อสารใดๆก็แล้วแต่ที่จะทำให้คุณผู้ฟังมีชื่อเสียงแล้วก็แบบทำให้เขากับคุณผู้ฟังไปต่อได้ในความสัมพันธ์นี้เขาจะพยายามทุ่มเทเต็มที่เพื่อคุณผู้ฟังคนเดียวเลยนะคะ ตอนนี้คุณผู้ฟังจะได้เจอบุคคลทั้งแบบว่าเป็นคนที่เป็นสเปคแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามาทุ่มเทชัดเจนแล้วก็พร้อมเปย์แล้วก็ให้คุณผู้ฟังมีความสุขกับชีวิตนะคะ แล้วคุณผู้ฟังเปิดใจให้เขาหรือยัง ใบที่หกนะคะ อีกสำรับหนึ่งค่ะ ไพ่สามดาบนะคะ ตอนนี้คุณผู้ฟังมองว่าที่ผ่านมาอดีตคุณผู้ฟังอาจจะแบบว่าไม่ถูกใจไม่ชอบใจแล้วก็เสียใจใดๆกับความรักสามเศร้าหรือว่ารักที่เป็น toxic รักในที่ลับใดๆก็แล้วแต่คุณผู้ฟังพร้อมที่จะเดินออกมาแล้วก็ตัดจบปล่อยสิ่งเหล่านั้นความเจ็บปวดเหล่านั้นให้มันอยู่ในอดีตไปค่ะ ตอนนี้คุณผู้ฟังเริ่มเปิดโอกาสให้ Knight of Pentacles หรือว่าผู้ชายคนนั้นที่แบบเตรียมช่อดอกไม้มาปลอบใจแล้วก็โอบกอด support คุณผู้ฟังนะคะ ตอนนี้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าปล่อยวางแล้วก็เบื่อความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่อยู่ในความลับ หรือหากแม้นว่าคนเก่าในอดีตของคุณผู้ฟังทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าแบบคุณผู้ฟังแบบอยู่ในรักสามเศร้าใดๆก็แล้วแต่คุณผู้ฟังปล่อยวางแล้วก็โอเคไปเลยเธออยากไปกับใครก็ไปเธอจะไปไหนก็ไปไปกิ๊กกับใครเอาที่สบายใจเลยฉันไม่แล้วเพราะว่าตอนนี้ฉันได้แบบว่าเริ่มแบบเปิดโอกาสให้บุคคลคนนั้นที่แบบว่ารออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะคุณผู้ฟังเก่งแล้วก็พร้อมที่จะตัดจบกับเรื่องราว toxic ที่ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกทุกข์ใจเสียใจใดๆก็แล้วแต่ คุณผู้ฟังปล่อยวางแล้วค่ะเหมือนใบแรกเลยปล่อยวางแล้วนะใครที่ทำให้ไม่พอใจ ไม่ชอบใจหรือว่าทำให้เสียใจใดๆก็แล้วแต่คุณผู้ฟังแบบ no สน no care สวยเลือกได้อย่างฉันหล่อเลือกได้อย่างฉันไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ในรักซ้อนรักสามเศร้าของใคร เลือกคนที่เราเขารักเราดีกว่านะคะใบต่อไปค่ะ ไพ่สีไพ่สี่ถ้วยนะคะ ตอนนี้คุณผู้ฟังมองว่า มีคนที่แบบทำให้คุณผู้ฟังสบายใจ มีความสุข ได้อยู่ความในความสัมพันธ์ที่ชัดเจน คอย take care ดูแล support จริงใจ ไม่เจ้าชู้ ไม่กะล่อนแบบรักเดียว แล้วก็ทุ่มเทกับคุณผู้ฟังคนเดียว ใช่ค่ะ คนคนนี้ที่คุณผู้ฟังเลือกเขาแบบทุ่มเทชัดเจน แล้วก็จะไม่ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกแย่ รู้สึกแบบเป็นที่สองรองจากใคร ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกแบบ ทำไมฉันจะต้องไปแข่งกับใคร ทำไมฉันต้องเป็นตัวเลือกของใคร คนคนนี้จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าคุณผู้ฟังเป็นที่หนึ่ง เป็นคนที่แบบน่าค้นหา น่าดึงดูด แล้วก็เสน่ห์ของคุณผู้ฟังจะทำให้เขามาสยบ แนบอก แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุณผู้ฟัง แล้วก็จะไม่ทำให้คุณผู้ฟังเสียใจนะคะ Knight of Cups Knight of Wands แล้วก็ Knight of Pentacles คนนี้คือคนที่รอที่จะแบบว่า support ดูแล take care ทั้งร่างกายหัวใจ แล้วก็ความรู้สึกความผูกพันที่คุณผู้ฟังจะได้ ไออุ่นจากเขา เขาจะทำเต็มที่เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะให้ความสุขกับผู้หญิงคนหนึ่งได้เลยค่ะ ใบที่แปดแล้วนะคะ The Strength ค่ะ สิ่งไหนที่มันแบบว่าไม่ชัดเจนไม่มั่นคงอดีตที่ผ่านมาคนเก่าถ้าหากจะเข้ามาวอแวใดๆคุณผู้ฟังจะแบบว่าไม่สนใจแล้วค่ะ คุณผู้ฟังเลือกแล้ว คุณผู้ฟังตัดจบชัดเจนแล้วก็เลือกคนที่เป็น Knight of Wands Knight of Pentacles แล้วก็เป็น King of Cups ของคุณผู้ฟัง คนเก่าในอดีตคุณผู้ฟังแทบจะหยุมหัวแบบว่าข่วนหน้าแบบว่าบี้นางให้แบบว่าตายไปกับอดีต คุณผู้ฟังเกลียดแล้วก็ไม่ชอบคนที่แบบทำให้คุณผู้ฟังต้องเสียใจเจ็บปวด คุณผู้ฟังบอกกับตัวเองว่าพอแล้ว มันแบบเจ็บมามากแล้ว ไม่แล้ว เธอก็คือแบบที่ผ่านมานอกจากทำเราเสียใจเจ็บปวด เธอก็ไม่เคยให้อะไรเราเลย คนใหม่ต่างหากที่จะแบบพร้อมเข้ามา support ดูแล แล้วก็ให้คุณผู้ฟังแบบโดยไม่มีข้อแม้รักคุณผู้ฟังแบบโดยไม่มีข้อแม้ คุณผู้ฟังคิดถูกแล้วค่ะ ตัน การตัดสินใจตัดจบในครั้งนี้คุณผู้ฟังคิดถูกแล้วที่แบบปล่อยวางเลือกตัวเองแล้วก็รักตัวเองแล้วก็ให้โอกาสคนที่พร้อมจะหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆให้คุณผู้ฟังนะคะ อ่านไพ่กันแบบใบต่อใบเลยนะคะ ใบที่เก้าค่ะ The Temperance ตอนนี้คุณผู้ฟังมีความสุขแฮปปี้แล้วก็รื่นรมย์สมฤดีในการตัดสินใจแล้วก็อยู่กับตัวเองมีความสุข ตอนนี้คุณผู้ฟังมองว่าสวยเลือกได้อย่างฉันมีค่าพออย่างฉัน ทำไมฉันต้องให้เธอเลือก ฉันต่างหากที่จะเป็นฝ่ายเลือกเธอ ตอนนี้ที่ผ่านมาอดีตเน่าๆฉันไม่เลือกเธอแล้ว คุณผู้ฟังก็ปล่อยวาง เพราะว่าคุณผู้ฟังมั่นใจ แล้วก็รู้ว่าหลังจากนี้คุณผู้ฟังจะให้ค่ากับความรักแบบไหน ให้ค่ากับคนแบบไหนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณผู้ฟังนะคะ ตอนนี้คุณผู้ฟังมีความสุขแล้วก็รักตัวเองมากเหลือเกิน แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะดูแลตัวเองให้อีกคนหนึ่งที่แบบว่าพร้อมจะหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้คุณผู้ฟังเข้ามาเป็นป๋าสปอร์ตใจดีแบบ คอย support ทั้งหัวใจทั้งร่างกายให้คุณผู้ฟังค่ะ คุณผู้ฟังรู้แล้วว่าสิ่งไหนที่มันแบบแย่ๆ คนไหนที่ทำให้ทุกข์ใจ คุณผู้ฟังโคตรเสียเวลาเลย เสียเวลาทุ่มเทให้เธอทำไม ตอนนี้คุณผู้ฟังแบบสวยเลือกได้ คุณผู้ฟังขอเลือกตัวเอง ขอเลือกคนที่รักคุณผู้ฟังมากๆ มากกว่าที่คุณผู้ฟังจะแบบไปแคร์คนที่คุณผู้ฟังเคยให้ใจแล้วเขาไม่เคยให้อะไรคุณผู้ฟังเลยนะคะ นางฟ้าแรนดอมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องราวของใคร แต่ก็อ่านไปตามไพ่นะคะ ขอให้คุณผู้ฟังฟังอย่างมีความสุข หากแม้ว่ามันตรงกับใครก็ขอให้รับไปอย่างมีความสุขนะคะ คนสวยสวยเลือกได้ของนางฟ้า Random of Love ใบที่สิบ ใบจบคลิปนะคะ เรามาดูว่าใบจบคลิปคุณผู้ฟังจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่เจ็ดถ้วย คุณผู้ฟังมองว่าถ้าหากว่าการตัดสินใจที่จะให้โอกาสคนใหม่เข้ามาแล้ว เขาอาจจะทำให้คุณผู้ฟังทุกข์ใจใดๆ คุณผู้ฟังก็มองว่าไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยฉันก็เลือกแล้ว แล้วก็ได้ตัดจบอดีตที่มันแบบแย่ๆ ตอนนี้คุณผู้ฟังมองว่าความสุขคุณผู้ฟังโฟกัสอยู่ตรงนี้เลยค่ะ อนาคตอยู่ตรงนี้กับคนนี้ แล้วก็รอดูต่อไปว่าเขาจะทำอะไรให้คุณผู้ฟังได้มากมายแค่ไหน ตอนนี้นะคะ คุณผู้ฟังมองว่า หากแม้นว่า ในอนาคตมันจะไปต่อไม่ได้แบบสวยงาม แต่คุณผู้ฟังก็เลือกแล้วค่ะ ที่จะให้โอกาส Knight of Pentacles หรือว่า Knight of Wands หรือว่า King of Cups คนนั้น คนคนนี้เขาดูแลและยอมเหนื่อยเพื่อคุณผู้ฟัง เพราะว่าคุณผู้ฟังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าแบบ วาร์ปมาอยู่กับคุณผู้ฟังได้ตอนนี้เขาอยากจะมาโอบกอดแล้วก็โอบอุ้มความรู้สึกดีๆให้คุณผู้ฟัง เขาไม่อยากให้คุณผู้ฟังมีแต่เรื่องทุกข์ใจ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะรู้ว่าคุณผู้ฟังอาจจะลืมคนเก่าไม่ได้ ยังแบบว่ายังมีปัญหาที่จะต้องดีลกันใดๆก็แล้วแต่ เขาพร้อมยอมรับแล้วก็ ยอมที่จะแบบว่าให้คุณผู้ฟังแบบว่าควบคุมเขาทุกสิ่งอย่าง ขอแค่เขาได้อยู่ในชีวิตคุณผู้ฟังและคุณผู้ฟังก็เป็นแบบว่าเจ็ดถ้วยของเขาเป็นที่หนึ่งในหัวใจของเขา เขารักแล้วก็หลงใหลคุณผู้ฟังมากมายเหลือเกินค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเป็น random น่ารักน่ารักเบาๆก่อน ก่อนที่จะไป random ดราม่าบ่ายๆแล้วก็ค่ำๆนะคะ ไพ่ออกมาเป็นแบบไหนตรงนั้นคุณผู้ฟังเลือกเลยค่ะว่า คนดีๆ กี่คนก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณผู้ฟัง พร้อมที่จะทุ่มเทมุ่งมั่น แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปกับคุณผู้ฟัง และคุณผู้ฟังยอมที่จะปล่อยวางตัดจบในอดีตไปแล้ว คนคนนี้จะเข้ามาแทนที่คนเก่าได้หรือไม่อยู่ที่ตัวคุณผู้ฟังเลยนะคะ ค่ะ topic random วันนี้เดี๋ยวนางฟ้าต้องไปคิดก่อน แต่ว่าไพ่ออกมาคือจบโอเคเลย แล้วก็เป็นไพ่ที่แบบว่า มีการ support ดูแล take care จากคนแบบอีกฝ่าย อีกเพศตรงข้ามแน่นอน เพราะฉะนั้นขอให้คุณผู้ฟังรับพลังงานดีๆ พลังบวกดีๆ จากคลิปนี้ แล้วก็ random นี้ ขอให้คุณผู้ฟังได้เจอชายในฝัน ชายที่จะเข้ามาทุ่มเท แล้วก็ยอมแลกทุกสิ่งให้ค่ากับคุณผู้ฟัง แล้วก็ยอมที่จะทุ่มเทกับคุณผู้ฟัง แล้วก็ รักคุณผู้ฟังคนเดียวมั่นคงกับคุณผู้ฟังคนเดียวตลอดไปนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขกับความรักที่ดีที่จะเข้ามานะคะ Have a nice day นะคะ จากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ รักแล้วก็คิดถึงคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ หายไปก็ไม่ได้แบบว่าหายไปแบบว่าลืมคุณผู้ฟังไปเลยยังคิดถึงเสมอค่ะ หลังจากวันนี้ไปก็จะมีคลิปดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันทุกวันต่อไปตลอดไปเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ